สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง จี ดอท เอ็ม Movie วันนี้เราก็มีหนังใหม่มาสปอยเพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นหนังเรื่องอะไรนั้น ขอให้เพื่อนๆอดใจรอกันก่อนนะครับ และก่อนอื่นเลย ผมต้องขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเรื่องย่อกันก่อนเลย ภาพยนตร์ที่เราจะนำมาสปอยวันนี้ชื่อเรื่อง The Princess Diary บันทึกรักเจ้าหญิงมือใหม่ เป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายในปี สองพันหนึ่ง โดยเนื้อเรื่องมีอยู่ว่า มีอา เด็กสาวจอมเฉิมที่อยู่กับแม่เพียงสองคน อยู่ๆวันหนึ่ง เธอกลับพบว่าเธอมีญาติที่เป็นราชินี และตัวเธอนั้นต้องไปสืบทอดบัลลังก์เพื่อให้เป็นเจ้าหญิงให้กับประเทศแห่งหนึ่ง โดยมีเวลาให้ฝึกเกลาการเป็นเจ้าหญิงแบบสมบูรณ์แบบเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น แต่ว่ามีอาก็เป็นเด็กหญิงที่เฉิมมากๆ เพราะฉะนั้นเส้นทางการเป็นเจ้าหญิงของเธอจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จึงทำให้เธอต้องไปเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย จนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเธอจากเป็นคนเฉิมเบอะให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีภาคต่อด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะมาสปอยภาคแรกก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลย เรื่องเริ่มต้นที่สาวน้อยมีอาและแม่ของเธอ ที่อาศัยอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโก มีอาเธอเป็นเด็กสาวธรรมดาที่ใส่แว่น และมีนิสัยที่เฉิมเบอะเป็นอย่างมาก เธอมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าลิลลี่ ลิลลี่กับมีอาคบกันมาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่เธอกำลังยืนคุยกับลิลลี่ที่หน้าล็อกเกอร์นั้น เธอก็บังเอิญเห็นหนุ่มฮอตประจำโรงเรียน ซึ่งกำลังยืนจูบกับแฟนสาวของเขา ซึ่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนอีกด้วย มีอาเริ่มฝันกลางวันว่าเธอกำลังจูบกับหนุ่มฮอตประจำโรงเรียน แต่แล้วเธอก็ต้องฝันค้าง เพราะลิลลี่ได้เข้ามาปลุกซะก่อน จากนั้นเธอกับลิลลี่ก็ได้ไปเข้าร่วมชมรมโต้วาที ขณะที่มีอากำลังจะปราศรัย เธอรู้สึกว่าเธอประหม่าเป็นอย่างมาก และเธอก็กำลังถูกล้อเลียนจากคนอื่นๆที่อยู่ภายในห้อง เธอได้แต่ทำท่าม้ามึงอึ้งจนต้องรีบวิ่งหนีไปอ้วกข้างนอก จากนั้นในตอนเย็น เธอได้มาทำงานพิเศษที่ยิม ขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่นั้น แม่ของเธอก็รีบเข้ามาคุยด้วย เพราะวันนี้เธอมีเรื่องพิเศษที่จะมาบอกมีอา เธอได้บอกกับมีอาว่า วันนี้ย่าของเธอโทรมาต้องการจะคุยกับเธอในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไร ในวันถัดมา มีอามาซ้อมร้องเพลงประสานเสียงที่โรงเรียน แต่แล้วเธอก็ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังถูกจับจ้องอยู่จากชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าเขานั้นชอบเธอ เย็นวันนั้น มีอาเดินทางไปหาย่าที่บ้าน และพบว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่หรูหราเป็นอย่างมาก เธอตกตะลึงทันทีเมื่อได้พบเห็น จากนั้นพ่อบ้านก็นำเธอไปรอที่ห้องรับแขก ก่อนที่ย่าของเธอจะเดินลงมา และกล่าวทักทายกับเธอ ทั้งสองนั่งคุยกัน แต่ดูเหมือนว่ามีอาจะประหม่าอยู่ตลอดเวลา เพราะเธอไม่ได้เจอกับย่าของเธอมาตั้ง สิบหก ปีแล้ว ย่าของเธอจึงส่งเหรียญประจำตระกูลให้เธอ ก่อนที่ทั้งสองคนจะย้ายกันไปนั่งคุยที่สวนหลังบ้าน ย่าของเธอบอกกับเธอว่าพ่อของเธอเป็นเจ้าชายแห่งเจโนเวีย และตัวเธอเองก็ต้องมีศักดิ์ที่จะเป็นเจ้าหญิง และยังบอกกับมีอาอีกว่า ตัวเธอนั้นเป็นองค์ราชินีแห่งประเทศเจโนเวีย และปีนี้มีอาก็มีอายุครบ สิบหก ปี และเธอจะต้องกลับไปที่เจโนเวีย เพื่อไปเป็นเจ้าหญิง และสืบทอดราชบัลลังก์เป็นคนถัดไป มีอาตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอมีย่าที่เป็นองค์ราชินี และตัวเธอนั้นก็เป็นเจ้าหญิงด้วย จากนั้นเธอจึงรีบวิ่งออกจากที่นั่นทันที ย่าของเธอจึงสั่งให้มหาดเล็กคนหนึ่ง คอยติดตามเธอ และยังให้เขาเป็นคนขับรถให้เธอด้วย ในตอนเย็นมีอาเอาเรื่องนี้มาคุยกับแม่ เพราะเธอโมโหแม่เป็นอย่างมาก ที่ไม่เคยบอกเธอมาก่อนเลยว่าเธอเป็นเจ้าหญิง และพ่อของเธอก็เป็นเจ้าชายแห่งประเทศเจโนเวีย แม่ของเธอจึงปล่อยให้เธออยู่กับตัวเอง ในวันถัดมา ย่าของเธอมาคุยกับแม่ของเธอที่บ้าน เพราะย่าของเธอต้องการให้แม่ของมีอาช่วยโน้มน้าวมีอาในการเป็นเจ้าหญิง จากนั้นมีอาที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จก็ปีนลงมาจากบ้าน และพบว่าทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ เธอจึงหนีขึ้นไปบนห้องอีกครั้ง แม่ของเธอจึงเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อม เพื่อให้มีอาสงบสติอารมณ์ ก่อนที่จะยื่นข้อเสนอให้กับมีอาว่า มีอาสามารถปฏิเสธข้อเสนอการเป็นเจ้าหญิงได้ ถ้าเธอไม่ต้องการจริงๆ ก่อนที่จะถึงวันมอบตำแหน่ง แต่มีข้อแม้ว่า เธอห้ามบอกกับใครว่าเธอเป็นเจ้าหญิง จากนั้นทั้งสามคนจึงตกลงกันได้ด้วยดี ย่าของเธอพาเธอมารู้จักกับมหาเล็กรักษาพระองค์ ซึ่งจะเป็นคนคอยดูแลเธอ และเป็นคนขับรถพาเธอไปโรงเรียนด้วย จากนั้นมีอาก็เดินทางไปยังโรงเรียนด้วยรถลีมูซีนของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะถึงโรงเรียน เธอก็แวะรับลิลลี่ เพื่อให้ไปโรงเรียนกับเธอด้วย พอมาถึงโรงเรียน มีอาก็ถูกเป็นเป้าล้อของสาวๆเชียร์ลีดเดอร์ และขณะที่เธอกำลังเรียนวิชาพละ วันนี้เธอได้เป็นคนปาลูก แต่เธอก็ดันปาไปใส่หัวครู จนเธอต้องถูกหักคะแนน ตอนเย็นมีอาและลิลลี่ได้เดินทางกลับบ้านด้วยกัน และคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตายของพ่อของเธอ จากนั้นมีอาก็รีบตัดบท และรีบตรงไปยังบ้านของลิลลี่ที่เป็นอู่ซ่อมรถที่เธอเอารถมาซ่อมเอาไว้ ที่นั่นเด็กหนุ่มที่เคยแอบชอบมีอา เขาเป็นคนซ่อมรถของที่นี่ และเป็นพี่ชายของลิลลี่ รวมถึงเขายังเป็นนักร้องของวงดนตรีอีกด้วย พี่ชายของลิลลี่เสนอที่จะมาเอาค่าซ่อมรถจากมีอา แต่ราคาค่าซ่อมนั้นก็สูงเกินไปมากกว่าที่เธอจะรับไหว เธอจึงตัดใจและรีบตรงไปยังบ้านย่าทันที ย่าให้มีอาเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นเจ้าหญิง รวมถึงการวางบุคลิกภาพ แต่ว่ามีอาก็เดือดดาเกินไปมากกว่าที่จะทำได้ วันถัดมา มีอาได้เป็นเป้าซ้อมให้กับเพื่อนยิงฟุตบอล แต่ว่าเธอก็ยังมีนิสัยซุ่มซ่าม จึงทำให้ไม่สามารถรับลูกฟุตบอลของเพื่อนได้สักลูก ครูจึงสั่งให้หนุ่มฮอตประจำโรงเรียนมาสอนเธอเป็นคนรับฟุตบอล แต่ว่ามีอาก็เขินเป็นอย่างมาก เธอจึงจินตนาการว่าเธอกำลังจูบกับเขาอยู่ ในตอนเย็น มหาดเล็กประจำพระองค์มารับมีอาเพื่อที่จะไปบ้านย่าของเธอ โดยวันนี้เขาซื้อถุงน่องรวมถึงรองเท้าส้นสูงมาให้เธอเปลี่ยนอีกด้วย เมื่อมาถึงบ้านของย่า วันนี้ย่าของเธอได้สอนเธอเกี่ยวกับมารยาทบนโต๊ะอาหาร รวมถึงธรรมเนียมการเต้นรำประจำประเทศเจโนเวียอีกด้วย โดยคู่ซ้อมของเธอก็คือมหาดเล็กนั่นเอง แต่เธอก็ซุ่มซ่ามเหลือเกิน โดยเธอเต้นไปและเหยียบเท้าของเขาไปด้วย หลังจากมีอากลับบ้าน ย่าของเธอกับมหาดเล็ก
ก็เต้นรำด้วยกัน
วันถัดมามีอารีบมาหาย่าของเธออีกครั้ง แต่วันนี้เธอมาสายนิดหน่อย ย่าของเธอจึงรีบเรียกสไตลิสต์ให้มา makeover ให้กับเธอ เขาจับมีอาถอดแว่น และเปลี่ยนเป็นใส่คอนแทคเลนส์แต่งหน้า กันคิ้ว รวมถึงยืดผมให้กับเธออีกด้วย จนเธอออกมาสวยเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ย่าของเธอยังตกตะลึง เช้าถัดมา มีอามารับลิลลี่ที่บ้านเหมือนเคย แต่วันนี้พี่ชายของลิลลี่เป็นคนเปิดประตูให้มีอา เขาตกตะลึงกับความเปลี่ยนไปของมีอาเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอสวยขึ้น แต่ทว่าลิลลี่ไม่ชอบลุคนี้ของมีอา และบ่นเธอเกี่ยวกับการเปลี่ยนไปของเธอ เพราะลิลลี่คิดว่า มีอานั้นอยากเป็นเหมือนพวกคนอื่นที่ชอบทำตัวเด่น จนมีอาได้แต่นั่งซึมและค่อยร้องไห้ออกมา เมื่อมาถึงโรงเรียน มีอารีบหยิบหมวกมาใส่ เพราะเธอไม่อยากเป็นจุดเด่นของคนอื่นๆ แต่ลิลลี่ก็ยังบ่นเธอไม่หยุด จนเธอฟิวส์ขาดและว่าลิลลี่กลับไปบ้าง พี่ชายของลิลลี่ดีใจเป็นอย่างมากที่มีอาตอบโต้กับลิลลี่ หลังจากนั้นเขาจึงเดินหนีไป แต่ลิลลี่และมีอาก็ยังคงยืนทะเลาะกันอยู่ เพราะลิลลี่คิดว่ามีอาเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากในช่วงนี้ มีอาจึงบอกกับลิลลี่ว่าเธอเป็นเจ้าหญิง ลิลลี่รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่ในความตกใจนั้นก็มีความดีใจปนอยู่ด้วย หลังจากนั้นลิลลี่ก็หายงอนมีอา และทั้งคู่ก็ไปเรียนด้วยกัน ในห้องเรียนมีอาใส่หมวกเข้ามาเพื่อปกปิดไม่ให้ใครรู้ว่าเธอเปลี่ยนลุคใหม่ จนสาวสวยเชียร์ลีดเดอร์รู้สึกหมั่นไส้ และฟ้องครูทันทีว่ามีอาไม่ยอมถอดหมวกในห้องเรียน มีอารู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก เธอจึงรีบถอดหมวกออกตามคำสั่งของคุณครู แล้วมันก็ต้องทำให้เพื่อนๆทั้งห้องตกตะลึงกับความสวยของเธอ และในตอนเย็น มีอาก็ต้องมาเรียนรู้การเป็นเจ้าหญิงกับย่าของเธออยู่เช่นเคย ที่บ้านมีอาและแม่ร่วมทำงานศิลปะด้วยกัน และดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองจะปรับความเข้าใจกันได้แล้ว เช้าถัดมา พี่ชายของลิลลี่ก็ชวนมีอาให้ไปงานคอนเสิร์ตของเขา ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ มีอาจึงตอบตกลง แต่ก็ต้องมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียน เพราะตอนนี้มีนักข่าวยืนอยู่หน้าโรงเรียนเต็มไปหมด มีอาจึงรีบวิ่งไปดูว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ก่อนที่เธอจะโดนนักข่าวรุมถ่ายเธอ และครูใหญ่ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ ครูใหญ่เรียกให้แม่ของมีอารวมถึงองค์ราชินีมาคุยที่โรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าคนทั้งเมืองจะรู้แล้วว่ามีอาเป็นเจ้าหญิง จากนั้นมหาดเล็กก็นำตัวสไตลิสต์เข้ามาในห้อง สไตลิสต์คนนั้นจึงยอมรับว่าเขาเป็นคนบอกกับนักข่าวเองว่ามีอาเป็นเจ้าหญิง แม่กับย่าของเธอรู้สึกว่ามีอารู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงบอกกับมีอาว่าอยากให้มีอารู้สึกเหมือนเป็นเด็กธรรมดา ก่อนที่จะถึงวันเปิดตัว และยังบอกอีกว่าเธอสามารถปฏิเสธการเป็นเจ้าหญิงได้ ถ้าเธอไม่อยากเป็นจริงๆ แต่ทว่ามีอาก็ขอคิดดูก่อน มีอาขึ้นมานั่งเล่นบนดาดฟ้าของโรงเรียน กับมหาดเล็กของเธอ จากนั้นลิลลี่ก็วิ่งเข้ามาหามีอา และบอกว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่ามีอาเป็นเจ้าหญิงองค์ใหม่ เธอจึงอยากให้มีอาไปออกรายการของเธอในคืนวันเสาร์ ตัดมาที่งานเลี้ยงเปิดตัวเจ้าหญิง มีอาได้เข้าร่วมงานนี้ด้วย และเธอต้องทำความรู้จักกับผู้คนที่มีชื่อเสียงมากมาย เมื่อถึงเวลาอาหาร ย่าของเธอจึงลงมาเป็นเจ้าภาพในการเปิดงานคืนนี้ แต่มีอาก็ยังคงซุ่มซ่ามเหมือนเคย เธอทำงานเลี้ยงคืนนี้พังไม่เป็นท่า เธอจึงกลับบ้านมาด้วยความรู้สึกเศร้า และขอโทษพ่อของเธอเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น วันถัดมาองค์ราชินีสังเกตว่ามีอารู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เธอจึงเสนอกับมีอาว่า วันนี้เธอจะไม่รับงานใดๆทั้งสิ้น และจะออกไปเที่ยวกับหลานของเธอ มีอาจึงรู้สึกดีใจขึ้นมา มีอาพาย่าไปเอารถที่เธอซ่อม และขับพาเธอไปยังร้านตู้เกมอาร์เคด เธอพาย่าไปเล่นยังตู้เกมหยอดเหรียญ และทั้งคู่ก็ยังถ่ายรูปด้วยกันอีกด้วย ก่อนจะกลับ มีอาพาย่าเธอไปกินฟาสต์ฟู้ด ซึ่งย่าเธอก็ไม่เคยทานมาก่อน และชมว่ามันอร่อยมาก ขณะที่มีอากำลังจะพาย่าเธอกลับบ้าน มีอาพาย่าขึ้นเนินที่สูงมาก รถของเธอจึงไหลลงไปชนกับรถประจำทางที่กำลังขับผ่านมาพอดี มีอาจึงจะถูกตำรวจจับ แต่ย่าของเธอก็ช่วยเธอเอาไว้ได้ มีอามาโรงเรียนในเช้าอีกวัน และก็เหมือนเคย มีนักข่าวรอเธออยู่หน้าโรงเรียนเต็มไปหมด แต่ว่าวันนี้แปลกไปนิดหน่อย เพราะตอนนี้มีเด็กผู้หญิงตัวน้อยมากมาย มายืนรอขอลายเซ็นเธออีกด้วย และตอนนี้มีอาฮอตเป็นอย่างมาก เธอจึงเป็นที่หมายปองของหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนที่เธอเคยแอบปิ๊ง เขารีบเข้ามาคุยกับเธอ และชวนเธอไปงานเลี้ยงที่จะจัดขึ้นที่ชายหาดในคืนวันเสาร์ เธอจึงรีบมาขอยกเลิกนัดกับพี่ชายของลิลลี่ทันที ในวันเสาร์มีอามายังปาร์ตี้ชายหาดจนได้ เธอรู้สึกสนุกสนานกับหนุ่มฮอตเป็นอย่างมาก และตกเย็นทั้งคู่ก็ได้เต้นรำด้วยกัน จากนั้นมีอาสังเกตว่ามีเฮลิคอปเตอร์นักข่าวตามมาแอบถ่ายเธอถึงที่ปาร์ตี้แห่งนี้ หนุ่มฮอตจึงชวนมีอาให้ไปหลบในบังกะโลแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาจึงสารภาพรักกับเธอ และจูบเธอในทันที แต่มีอาก็รู้สึกว่าสถานการณ์เช่นนี้มันช่างไม่โรแมนติกเอาเสียเลย จากนั้นเขาจึงบอกให้เธอเปลี่ยนเป็นนวดเท้าให้เขาแทน ตัดมาที่รายการของลิลลี่ เธอรู้ตัวแล้วว่ามีอาเทงานนี้ของเธอแน่นอน เธอจึงได้แต่ทำใจและปิดรายการไป ในงานปาร์ตี้นักข่าวมากมายมาซุ่มรอถ่ายรูปมีอาอยู่ที่หน้าบ้านพัก หนุ่มฮอตจึงเปิดประตูออกมา และจูบโชว์มีอาต่อหน้านักข่าวทันที มีอาจึงตบหน้าเขาไปอย่างแรง ก่อนที่จะวิ่งหนีออกมา และต้องการจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกลับบ้าน เธอก็ต้องมาเจอกับแก๊งสาวเชียร์ลีดเดอร์ที่บอกกับเธอว่าพวกเขาได้เอาเสื้อผ้าของเธอมาให้แล้ว และบอกให้เธอเปลี่ยนมันในกระโจมได้เลย เธอเชื่อใจพวกนั้น และเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในกระโจม แต่เธอไม่รู้เลยว่าพวกนั้นมีแผนซ้อนไว้อยู่ พวกนั้นเรียกให้นักข่าวมายืนรอเธอที่หน้ากระโจม หลังจากนั้นพวกนั้นก็พังกระโจมออกมา และนักข่าวก็ถ่ายรูปของเธอเอาไว้ได้ เมื่อกลับบ้านมา มีอารู้แล้วว่าเธอทำพลาด เธอจึงทำได้แต่ร้องไห้กับแม่ของเธอ เช้าอีกวันข่าวของเธอก็เต็มหน้าหนังสือพิมพ์เต็มไปหมด เธอมาหาย่าของเธอ และต้องการที่จะปฏิเสธในการไปงานเต้นรำราชวงศ์ เพราะเธอรู้สึกว่าเธอไม่อยากทำให้ย่าของเธอเสียหน้าไปมากกว่านี้ ย่าของเธอจึงไม่อนุญาตและบังคับให้เธอไป พอมีอากลับบ้านไป มหาเล็กก็เข้ามาคุยกับย่าของเธอว่า มีอาก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง และต้องการให้ย่าของเธอเชื่อมั่นในตัวของมีอา มีอามายังโรงเรียนและขึ้นมาขอโทษลิลลี่ที่ดาดฟ้า แต่ก็ดูเหมือนว่าลิลลี่จะโกรธมีอาเป็นอย่างมาก และไม่ต้องการจะคุยกับเธอ ลิลลี่รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก ทั้งคู่จึงทะเลาะกัน ลิลลี่ยอมรับกับมีอาว่าเธอกลัวที่จะเสียมีอาไปอย่างมาก เพราะว่าทั้งคู่สนิทกัน จากนั้นลิลลี่จึงเตือนสติมีอาว่ามีอามีดีกว่าที่เธอคิด และเธอสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ไปในทางที่ดีได้ เพราะเธอมีอำนาจและความสามารถที่จะทำมัน มีอาที่รู้สึกผิด ต้องการจะไถ่โทษให้ลิลลี่ มีอาจึงชวนให้ลิลลี่ไปงานเต้นรำประจำราชวงศ์ด้วยกัน ลิลลี่จึงหายโกรธมีอาทันที ในวิชาพละ รอบนี้มีอาได้เป็นคนตีบอล และหนุ่มฮอตก็ได้เป็นคนขว้างบอล เธอรู้สึกโมโหหนุ่มฮอตเป็นอย่างมาก ที่ทำให้เธอขายหน้าในเรื่องเมื่อคืน เธอจึงหวดลูกไปยังเขาและเข้าเป้าอย่างจัง ในตอนเย็น มีอาโทรให้พี่ชายของลิลลี่มาหาเธอที่บ้าน เพื่อที่ต้องการที่จะขอโทษเขา อยากให้เขาไปเป็นคู่เต้นรำกับเธอ ในงานเต้นรำประจำราชวงศ์ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการ และปฏิเสธมีอาในทันที เช้าวันถัดมา มีอาถูกพวกเชียร์ลีดเดอร์ล้อเลียนเธออีกครั้ง เพราะเธอกำลังนั่งคุยกับหนุ่มเฉิมประจำโรงเรียน พวกเขาล้อเลียนเธอ และหนุ่มคนนั้น เธอจึงเอาไอศครีมที่เธอกำลังกินอยู่ ละเลงลงไปบนเสื้อของสาวเชียร์ลีดเดอร์คนนั้น จนคนทั้งโรงเรียนรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก ในตอนเย็น ย่าของมีอามาหามีอาที่บ้าน ได้นำของขวัญมาให้มีอา ซึ่งมันเป็นไดอารี่เล่มหนึ่ง ย่าของเธอบอกว่าไดอารี่เล่มนี้เป็นของพ่อเธอ และเขาต้องการที่จะมอบให้เธอเอง แต่เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะมอบให้เธอ และมาขอโทษมีอา เรื่องที่เธอบังคับให้มีอาไปงานเลี้ยง รวมถึงต่อว่าเธอ โดยที่ไม่ถามเธอเกี่ยวกับเรื่องที่ชายหาด พร้อมยังเสนอให้มีอากล่าวสละตำแหน่งในงานเต้นรำ เพราะย่าของเธอรู้ดีว่ามีอารู้สึกไม่สบายใจ จากนั้นทั้งคู่ก็คุยด้วยกันนิดหน่อย ก่อนที่จะกอดลากัน มีอารู้สึกกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่ต้องการที่จะไปงานเลี้ยงนี้แล้ว เธอจึงรีบเก็บของที่จะหนีออกจากบ้าน ขณะที่เธอกำลังเก็บของอยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นจดหมายอันหนึ่ง ที่ตกลงมาจากไดอารี่ แต่มาของเธอนอนทับไว้ เธอรีบหยิบมันขึ้นมาอ่าน และพบว่าจดหมายนั้นเป็นจดหมายจากพ่อของเธอ ซึ่งเขียนให้เธอก่อนที่เขาจะเสีย เนื้อความในจดหมาย พูดถึงความรู้สึกของพ่อของเธอ ที่มีต่อตัวเธอและแม่ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลเธอทั้งสอง เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และต้องการที่จะขอโทษมีอา แต่เขาก็ไม่มีโอกาส จากนั้นมีอาจึงนึกขึ้นได้ และคิดว่าเธอสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ และเธอไม่คิดที่จะหนีออกไปอีกแล้ว มีอาจึงรีบไปที่งานเลี้ยง แต่ขณะนั้นฝนก็กำลังตก เธอจึงรีบไปเอารถคันเก๋งที่เธอซ่อมไว้ ขับตรงไปยังงานเลี้ยงทันที ขณะนั้นก็มีเด็กส่งพิซซ่ามาส่งพิซซ่าให้กับพี่ชายของลิลลี่ที่บ้าน แต่พอเขาเปิดขึ้นมานั้น หน้าพิซซ่าก็ถูกประดับไปด้วยช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ซึ่งเขียนว่าเธอเสียใจ เขาจึงยิ้มออกมาทันที มหาเล็กรีบมารับมีอาถึงที่บ้าน แต่ว่าเขาก็คาดกับเธอไปเสียแล้ว ขณะที่มีอากำลังขับรถอยู่นั้น เธอก็รู้สึกว่า รถของเธอกำลังจะเสียอีกครั้ง และฝนก็ตกลงมาแล้ว เธอจึงเริ่มถอดใจ และนอนร้องไห้อยู่ตรงนั้น แต่ขณะนั้น มหาเล็กก็ขับรถมาถึงพอดี เขาจึงรีบมารับเธอ เพื่อตรงไปงานเลี้ยงในทันที มีอาในตอนนี้ เธอตัวเปียกปอนไปหมด ขณะนั้นเอง ก็กำลังจะกล่าวสละสิทธิ์แทนเธอ แต่ก็หันมาเห็นมีอาพอดี มีอาเดินขึ้นมาบนเวทีอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกประหม่า เธอเริ่มพูดถึงเรื่องความผิดพลาดที่ผ่านมา และต้องการที่จะสละตำแหน่งในการเป็นองค์รัชทายาทของเจโนเวีย หลังจากที่เจอเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะเธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถเป็นเจ้าหญิงที่ดีได้ แต่ว่าตอนนี้ เธอต้องการที่จะทำให้พ่อและแม่ รวมถึงตัวเธอเองภูมิใจ เธอจึงคิดว่าเธอควรที่จะเลิกสนใจคำพูดคนอื่น และเลือกที่จะเป็นคนพูดเสียเอง เพราะเธอคิดว่าเสียงของเธอนั้นมีความหมายต่อคนอื่นๆเป็นอย่างมาก และเธอยอมรับที่จะรับตำแหน่งการเป็นรัชทายาทแห่งเจโนเวีย ย่าของเธอจึงรีบนำมงกุฎมาสวมให้กับมีอา และยอมรับกับมีอาว่า ตัวมีอานั้นดูเหมือนเธอมากสมัยสาวๆ เพราะเธอก็มีความกล้าเหมือนกับมีอาเช่นกัน มีอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและลงมายังด้านล่างพร้อมกับย่าของเธอ เพื่อที่จะเต้นรำเปิดงาน แต่เธอก็มองหาพี่ชายของลิลลี่ไม่เจอ แต่ว่าตอนนั้นเขาก็เดินเข้ามาโค้ง เพื่อขอให้มีอาเต้นรำกับเขาพอดี จากนั้นเขาก็พามีอาออกมาจากงานเลี้ยง และพาเธอไปยังสวน ทั้งคู่ยืนคุยกัน และปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด แล้วเขาทั้งสองก็จูบกันในทันที ตอนนี้มีอากำลังเดินทางไปยังเจโนเวีย เพื่อรับตำแหน่งผู้สืบทอดรัชทายาทคนต่อไป และเธอกำลังจดเรื่องราวทุกอย่าง ลงในไดอารี่ของเธออยู่ข้างๆ กับเจ้าแมวตัวโปรดของเธอไปด้วยเช่นกัน